กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่าใหญ่ที่แสนกว้างใหญ่ไพศาล ปกคลุมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ที่แผ่กิ่งก้านสาขา จนแสงอาทิตย์แทบจะส่องไม่ถึงพื้นดิน ที่นั่นเป็นที่อยู่ของสรรพสัตว์มากมาย และหนึ่งในนั้นคือจิ้งจอกสีส้มแดง นามว่าฟ็อกซ์กี้ เจ้าฟ็อกซ์กี้นั้นไม่ได้เป็นแค่จิ้งจอกธรรมดาธรรมดา แต่มันมีชื่อเสียงขจรขจายไปทั่วทั้งป่า ในเรื่องของความเจ้าเล่ห์เพทุบาย และสติปัญญาอันแหลมคม มันมักจะใช้ความฉลาดแกมโกงของมัน เพื่อหลอกล่อสัตว์ตัวอื่น ๆ ให้ตกหลุมพรางอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นกระต่ายผู้อ่อนโยน กวางผู้สง่างาม หรือแม้แต่นกฮูกผู้รอบรู้ ต่างก็เคยตกเป็นเหยื่อของเล่ห์เหลี่ยมฟ็อกซ์กี้มาแล้วทั้งสิ้น
แต่ทว่าท้องฟ้ายามค่ำคืนเหนือป่าแห่งนี้ ก็มีสิ่งที่เฝ้ามองทุกการกระทำของฟอสกี้อยู่เสมอ นั่นคือดวงจันทร์ยิ้มได้ ท่านจันทร์ไม่ใช่เพียงก้อนหินบนฟากฟ้า แต่เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจิตวิญญาณ ท่านจันทร์มักจะมองลงมายังโลกด้วยรอยยิ้มที่อ่อนโยนและนุ่มนวล รอยยิ้มที่ไม่ได้ตัดสินใคร แต่แฝงไปด้วยความรู้แจ้ง ความเข้าใจในธรรมชาติของสรรพสิ่ง ท่านจันทร์เห็นทุกการกระทำทั้งดีและร้ายของสรรพสัตว์ในป่า ตั้งแต่การเจริญเติบโตของต้นไม้เล็กๆ ไปจนถึงการล่าเหยื่อของสัตว์นักล่า และแน่นอน ท่านจันทร์เห็นทุกเล่ห์เหลี่ยมของฟอสกี้
คืนหนึ่ง ลมหนาวพัดโชยมาเป็นระลอก ฟ็อกซ์กี้เดินด้อมๆมองๆอยู่ใกล้ๆกับอาณาเขตของมนุษย์ กลิ่นหอมของไก่อบในเล้าไก่ของชาวนาลอยตามลม ชวนให้น้ำลายสอ ฟ็อกซ์กี้จุดประกายความคิดในหัวทันที ไก่ตัวอ้วนๆนั่นแหละ คืออาหารมื้อค่ำของข้า วันวางแผนอย่างละเอียด ใช้เวลาพิจารณาเส้นทาง หนทางหลบหนี และวิธีการจัดการกับเจ้าหมาเฝ้าบ้านตัวใหญ่ที่ชื่อเจ้าบลูตัส เจ้าบลูตัสเป็นหมาที่ซื่อสัตย์และแข็งแรง แต่ฟ็อกซ์กี้เชื่อว่าความฉลาดของมันจะเอาชนะพลังของเจ้าบลูตัสได้อย่างแน่นอน
เมื่อฟ็อกสกี้เริ่มเคลื่อนไหว ดวงจันทร์ยิ้มได้ก็ส่องแสงนวลผ่องลงมา แสงจันทร์ในคืนนั้นดูจะสว่างเป็นพิเศษ ราวกับว่าจะส่งสัญญาณบางอย่าง ฟ็อกสกี้เริ่มปฏิบัติการอย่างเงียบเชียบ มันแอบย่องเข้าไปใกล้เล้าไก่ พยายามจะล่อเจ้าบูตัสให้ออกห่างจากบริเวณนั้น มันแกล้งส่งเสียงร้องเล็กๆ น้อยๆ เพื่อให้เจ้าบูตัสเข้าใจผิด คิดว่าเป็นกระต่ายป่าตัวเล็กๆ
เจ้าบลูตัสได้ยินเสียงก็หูผึ่ง ดวงตาของมันจับจ้องไปยังทิศทางของเสียง มันวิ่งไล่ไปตามเสียงนั้นอย่างรวดเร็ว ส่วนฟ็อกซ์กี้ก็ฉวยโอกาสนั้น แอบปีนรั้วเข้าไปในเล้าไก่ได้อย่างง่ายดาย หัวใจของมันเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้น และชัยชนะที่อยู่แค่เอื้อม ไก่หลายสิบตัวกำลังหลับไหลอยู่บนคอน ฟ็อกซ์กี้มองหาตัวที่อ้วนที่สุด ใหญ่ที่สุด และดูน่ากินที่สุด
ในขณะที่ฟอสกี้กำลังจะคว้าไก่ตัวหนึ่ง แสงจันทร์ก็ส่องผ่านช่องว่างบนหลังคาเล้าไก่ ลงมาตรงจุดที่ฟอสกี้ยืนอยู่พอดี แสงนั้นไม่ได้สว่างจ้าจนแสบตา แต่มันเป็นแสงที่นุ่มนวลทว่าทรงพลัง แสงนั้นส่องลงไปยังบ่อน้ำเล็กๆ ที่อยู่ด้านนอกเล้าไก่ ซึ่งเป็นบ่อน้ำที่ชาวนาใช้รดน้ำผัก มันเป็นบ่อน้ำเก่าแก่ที่สะท้อนภาพได้ชัดราวกับกระจก
ฟ็อกซ์กี้มองเห็นแสงจันทร์ที่ส่องประกายระยิบระยับในบ่อน้ำนั้นอย่างไม่ได้ตั้งใจ ด้วยความอยากรู้อยากเห็น มันจึงเดินไปที่ช่องว่างบนผนังเล้าไก่ แล้วมองออกไป ภาพที่เห็นในบ่อน้ำทำให้ฟ็อกซ์กี้ต้องหยุดชะงัก มันเห็นเงาของตัวเองสะท้อนอยู่ในน้ำ แต่เงาในน้ำนั้นไม่ได้เป็นเงาธรรมดา มันเป็นเงาที่บิดเบี้ยวผิดรูป ดวงตาแดงก่ำ เขี้ยวแหลมคมดูน่ากลัว และใบหน้าที่เต็มไปด้วยความโลภและความเจ้าเล่ห์ มันเป็นภาพสะท้อนของตัวตนที่แท้จริงของมัน ในขณะที่ทำเรื่องไม่ดี
ดวงจันทร์ยังคงยิ้มอยู่บนฟากฟ้า รอยยิ้มของท่านจันทร์ในตอนนั้นดูจะขยายกว้างขึ้นเล็กน้อย รอยยิ้มนั้นไม่ได้เยาะเย้ยหรือดูถูก แต่เป็นรอยยิ้มที่อ่อนโยน อ่อนโยนจนฟอสกี้รู้สึกถึงความอบอุ่นบางอย่าง ราวกับว่าท่านจันทร์กำลังบอกว่า เจ้าเห็นไหมว่าเจ้าเป็นอย่างไรตอนนี้ นี่คือสิ่งที่เจ้ากำลังจะเป็น มันเป็นภาพสะท้อนที่ทำให้ฟอสกี้รู้สึกราวกับถูกกระตุ้นเตือนจากภายใน
ทันใดนั้นความคิดมากมายก็พรั่งพรูเข้ามาในหัวของฟ็อกซ์กี้ ภาพของไก่ที่มันกำลังจะขโมย ภาพของเจ้านาที่ต้องเสียใจ ภาพของเจ้าบลูตัสที่ซื่อสัตย์แต่กลับถูกมันหลอกลวง ภาพของเงาที่บิดเบี้ยวในบ่อน้ำยังคงติดตา มันรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังกระทบใจอย่างรุนแรง ความละอายใจ ความรู้สึกผิดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เริ่มก่อตัวขึ้นในจิตใจของมัน
ฟอสกี้ถอนหายใจเฮือกใหญ่ มันหันหลังให้กับไก่ตัวอ้วนที่อยู่ในเล้าไก่ มันมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ดวงจันทร์ยังคงยิ้มอยู่ รอยยิ้มนั้นดูจะสว่างกว่าเดิม ราวกับเป็นแสงนำทาง รอยยิ้มที่ให้โอกาส รอยยิ้มที่ไม่ได้ตัดสิน แต่เชื้อเชิญให้ฟอสกี้เลือกเส้นทางที่ดีกว่า
คืนนั้นฟ็อกซ์กี้ไม่ได้ขโมยไก่ มันค่อยๆ ปีนรั้วออกมาจากเล้าไก่อย่างเงียบๆ พยายามไม่ให้เกิดเสียงรบกวนใดๆ และเดินกลับไปที่โพรงของมันด้วยความคิดมากมายในใจ มันนอนขดตัวอยู่ในโพรงที่มืดมิด แต่ดวงตาของมันยังคงเปิดกว้าง จ้องมองไปยังแสงจันทร์ที่ส่องผ่านรอยแยกของต้นไม้เข้ามา เป็นคืนแรกในชีวิตของฟ็อกซ์กี้ที่ไม่ได้รู้สึกภาคภูมิใจในความเจ้าเล่ห์ของมันเลย
วันต่อมาเป็นวันแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งฟอสกี้ มันยังคงฉลาดเฉลียวเหมือนเดิม แต่มันเริ่มใช้สติปัญญาของมันในทางที่สร้างสรรค์และเป็นประโยชน์มากขึ้น มันไม่ได้หลอกลวงใครอีกต่อไป มันเริ่มช่วยเหลือสัตว์ตัวอื่น ๆ ในป่า เช่น ช่วยชี้ทางให้กระต่ายหลงทาง ช่วยหากินผลเบอร์รี่ให้เม่นที่บาดเจ็บ หรือแม้แต่ช่วยแก้ไขปัญหาข้อพิพาทเล็ก ๆ น้อย ๆ ระหว่างกลุ่มสัตว์ที่เคยเป็นหมายเบื่อเมากันมาก่อน
ดวงจันทร์ยิ้มได้ก็ยังคงเฝ้ามองอยู่เสมอ รอยยิ้มของท่านจันทร์ไม่ได้จางหายไปไหน ตรงกันข้าม รอยยิ้มนั้นกลับดูอบอุ่นและภาคภูมิใจมากขึ้นกว่าเดิมในทุกๆคืนที่ฟ็อกซ์กี้ทำความดี ท่านจันทร์รู้ดีว่าการเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่ทุกการกระทำที่ดีเล็กๆ น้อยๆ ของฟ็อกซ์กี้ล้วนเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้มันกลายเป็นจิ้งจอกที่ดีขึ้นเรื่อยๆ และนั่นคือเรื่องราวของจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ที่ได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าจากดวงจันทร์ยิ้มได้ เรื่องราวที่สอนให้รู้ว่า แม้แต่ผู้ที่เคยหลงผิด เคยใช้ความสามารถของตนในทางที่ไม่ถูกต้อง ก็ยังสามารถกลับตัวกลับใจได้เสมอ เพียงแค่เปิดใจรับฟังเสียงจากข้างใน และเสียงกระซิบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยเฝ้ามองเราอยู่เสมอ ขอเพียงมีความตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลง ทุกสิ่งก็เป็นไปได้เสมอ